สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับรถ Ford นะครับประจำศูนย์ Ford พระประแดงนะครับเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับวันนี้นะครับกอล์ฟก็จะได้นำรถ Ford Ranger นะครับ4ประตูมารีวิวให้ชมกันนะครับก็เป็นรุ่น XLT นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ 857,000 บาท เกียร์ออโต้ 92,000 บาทนะครับเครื่องยนต์ 2.2 นะครับเกียร์ 6 สปีดนะครับ มาครับเดี๋ยวกอล์ฟพาชมนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็สกู๊ปนะครับลูกค้าก็เลือกเป็นทรงฟิตนะครับตอนนี้ก็ได้รับความนิยมมากสุดเลยนะครับเป็นสี two-tone นะครับสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนะครับแล้วก็เลือกสัญลักษณ์เป็นรูปแรดนะครับทำเป็นสีแดง เพิ่มเติมนะครับนี่ข้างสกู๊ปนะครับก็สติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ พร้อมติดนะครับอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับนี่ที่ฝากระโปรงด้วย ครอบไฟหน้านะครับลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ทำไฟนะครับมาสแตงแบบเต็มระบบนะครับ วงแหวนนะครับก็ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ คีบมาแตง3คีบนะครับไฟวิ่งกลางวันพร้อมสเต็ปไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ลูกแก้วนะครับเป็น red eye ชุดแต่งนะครับ F150 Spider นะครับตัวหนังสือสีแดงนะครับแล้วก็ตัวชายกันชนอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเงินนะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ กระเถิบมานะครับที่ด้านข้างรถนะครับซุ้มล้อนะครับขนาด 6 นิ้ว นะครับแบบไม่มีหมุดนะครับเป็นสีดำด้าน มาที่ตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กลูกค้าเลือกเป็นแม็กมาเวลนะครับดำ milling ก้านเงินนะครับหรือดำขีบเงินนั่นเองนะครับพร้อมยาง Monster AT3 สเปคยาง 265 70 16 นะครับครอบแก้มนะครับเดิมเป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้ก็ใส่ครอบแก้มสีดำเงานะครับเพื่อให้รับกับตัวกระจกมองข้างและมือเปิดนะครับที่เป็นสีดำเงามาจากโรงงาน ราวหลังคานะครับเป็นสีดำด้านกันสาดเข้ารูปสีชิ้นเบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำเงาพร้อมสติกเกอร์คำว่า Ranger Wildtrak อันนี้ลูกค้าเลือกเป็น สีดำล้วนนะครับครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำเงา roll bar เหล็กนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นของ Hagon นั่นเอง ตัวนี้มีไฟเบรกนะครับพร้อมไฟถอย สติกเกอร์ 4x4 อันนี้ลูกค้าติดเพิ่มนะครับเดิมเป็นขับ2นะ แต่ถ้าชอบแจ้งเราได้นะครับ ท้ายรถนะครับก็เป็นครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำเงานะครับ เบ้ารองมือเปิดฝาท้ายนะครับเป็นสีดำเงานะครับทรงปลายดาบสติกเกอร์นะครับลายยางนะครับคำว่า Ranger พร้อมกับ กันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander นะครับเป็นตัวสปอร์ตนะครับตัวนี้มีห่วงโอเมก้ามีบอลลากนะครับแล้วก็มีไฟถอย คันนี้เราก็ ติดกล้องบันทึกหน้าพร้อมกล้องถอยให้ลูกค้าด้วยนะครับเป็นกล้องถอยแบบลูกเต๋าเนาะ ก็จะไปแสดงที่จอกล้องบันทึกหน้านะครับ รถสีแดงนะครับต้องบอกนะครับของ Ford นั้นมีความโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับแต่งตัดดำนะครับพร้อมสติกเกอร์สีดำนี่สวยสดงดงามเลยทีเดียวลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสอบถามโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger นะครับ Ford Everest นะครับกับ ขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับ เกี่ยวกับรูปแบบการตกแต่งนะครับ หรือปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ยินดีให้บริการเลยนะครับ ยังไงรบกวนลูกค้าทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube กับด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ